สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาทำวิดีโอที่เกี่ยวกับของที่ใช้แล้วไม่ชอบเลยนะคะ ก็ไม่ชอบเนี่ยมันจะมีคำว่าแต่ว่าเพราะอะไรด้วยเนาะก็ฟังดีๆแล้วกันโอเค เรากำลังเห่อลิปสติกยี่ห้อนี้อยู่นะคะ เป็นของซูเปอร์มัม สีมันเจ๋งดีอะสีสวยดี คือแต่งแบบแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นซูเปอร์มัม Matte Lipstick Liquid นะคะ ตัวนี้เบอร์2นะที่เป็นสกินแคร์ก่อนแล้วกันที่เราใช้แล้วไม่ชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็น เหมือนกับน้ำตบอะเป็นยี่ห้อเฟรชชี่นะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ Galactomyces เอ๊ะเราอ่านถูกไหมเอาใหม่เอาใหม่ Galactomyces Essence Water ก็คือเป็นน้ำที่เขา สกัด เอาสาเกเหล้าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เอามาแบบทำเป็นน้ำตบ เพื่อลด ริ้วรอยแล้วก็ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราว่า ความเข้มข้นของมันน้อยไปหน่อย อันนี้เป็นตัวไซส์ทดลองนะ ไซส์เล็กๆ 129 บาทที่เซเว่นนะคะ เราว่ามันเหมือนน้ำเปล่าอะพูดตรงๆนะ มันก็คือแบบความเข้มข้นน้อยไป แล้วก็ใช้แล้วไม่รู้สึกว่ามันแบบลงสกินแคร์อันนี้นะคะ เราว่าถ้าใช้อย่างนี้ก็ใช้สเปรย์น้ำแร่สำหรับคนเป็นสิวดีกว่านะคะ ก็ประมาณนั้นก็เลยไม่ชอบ ไม่ซื้อใช้ต่ออันนี้ อันต่อมาเลยเป็นเจลว่านหอย เจลว่านหอยนะ อันนี้เป็นของแคที่ดอ คามาดนี่แหละ ตัวนี้เราไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นแรงไปหน่อย ทำไมสกินแคร์แบบราคาที่ไม่แพงอ่ะ มันจะต้องแบบว่าใส่กลิ่นเข้าไปเยอะๆ เราไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าสกินแคร์แพงๆเขาจะไม่ค่อยใส่กลิ่นนะ คือเรามีปัญหาแบบเรื่องกลิ่นเวลาใช้กับหน้าแล้วแบบจะเป็นสิวขึ้นไง ก็เลยไม่ชอบเรื่องกลิ่น อย่างอื่นนี่ดีหมด แต่ว่าที่ใช้หมดเพราะว่าเอามาใช้กับตัว มันดีนะ เวลาที่แบบตบๆลงไปแล้วแบบซึมเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะข้อดีของเขาก็คือแบบไม่เหนียวเหนอะหนาดีชอบ แต่ว่าถ้าใช้กับหน้า สำหรับคนที่แพ้แบบน้ำหอมแพ้กลิ่นแรงๆอ่ะ มันจะเป็นสิว มันทำให้ผิวเราอ่อนแอ ก็เลยไม่ชอบใส่กลิ่นเยอะไปหน่อย ต้องลดกลิ่นนะคะ โอเค อันต่อมาก็จะเป็นสกินแคร์เหมือนกัน อันนี้ก็ เป็นพร เอกมิราเคิลนะคะสำหรับคนมีริ้วรอยสีแดงๆนี่แหละ เป็นเช้า เอ้ย ไม่ใช่กลางวันกลางคืนอะไรเงี้ย ข้างในนี่ให้แม่ไปแล้ว คือเราใช้แล้วทดลองใช้แล้ว 3-4 ครั้งรู้สึกว่าสิวจะขึ้น เพราะว่าแต่เพื่อนเราบางคนใช้ยี่ห้อนี้นะ ใช้ดีใช้ถูกกับหน้า แต่ว่า เราใช้แล้วไม่ถูกเลย เพราะว่าไม่ถูกกับหน้า เพราะว่าเราแพ้น้ำหอม เขาใส่กลิ่นแรงไปหน่อยค่ะ คือกลิ่นมัน หอมเกินไปแล้วก็ความชุ่มชื้นกำลังดีนะ ชุ่มชื้นกำลังดีสำหรับคนผิวผสมแบบเรา แต่ว่าใส่กลิ่นเยอะไปหน่อย และที่สำคัญคือเราเข้าใจว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจแบบคนผู้หญิงไทยนะคะ ชอบขาว คือพอทางไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย มันเหมือนกับทากันแดดสีขาวอ่ะ มันแบบมันขาวอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสกินแคร์มันไม่ต้องขาวก็ได้นะหมายถึงว่า มันช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ทำให้หน้าแบบสว่างกระจ่างใสแต่ว่ามันก็เยอะมันเหมือนกับความรู้สึกคือเวลาทาลงไปแล้วแบบมันเหมือนกับทากันแดดแล้วสีขาวเลยอะไรเงี้ยก็คือไม่ชอบตรงกลิ่นแล้วก็สีของเขานะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยก็จะเป็นเมคอัพแล้วกันที่เราไม่ชอบนะอันนี้จะเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันเป็นของ แคที่ดอร์ คามาดค่ะตัวนี้เป็นExec to Die Gel Liner Super Black ตัวนี้นะคะตัวนี้แบบไม่ต้องเหลานะหมุนขึ้นไปเลยก็คือไม่ต้องเอากบเหลาแล้วแล้วก็ออกแบบดีนะก็คือแบบดึงออกมาเวลาแบบเราใช้ไปสักพักหนึ่งอะหัวมันจะทู่ๆใช่ไหมเอาตัวนี้เหลาให้มันแหลมๆแต่ที่เราไม่ชอบเลยก็คือว่ามันไม่ติดเราเป็นคนที่ชอบเขียนขอบตา liner อะ inner ด้านในอะซึ่ง มันแฉะมันเปียกมันเขียนข้างด้านในอะที่เขาเรียกว่า inner ไม่ติดเลยติดนะก็คือแบบบริเวณที่มันแห้งๆอะมันติดแต่ว่ามันต้อง เกลี่ยค่อนข้างนานนะซึ่งมันจะทำให้แบบตาเรามีริ้วรอยก็คือเกลี่ยยากนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าติดแล้วมันก็ทนค่ะกันน้ำดีแต่ว่า มันเกลี่ยยากติดตรงที่ว่ามันเขียนยากอะถ้าเขียนแล้วแบบ มันค่อนข้างที่จะแบบเจ็บตาถ้าใช้ไปนานๆอะตาเราจะเป็นริ้วรอยได้เร็วขึ้นนะคะตัวนี้เป็นไม่ชอบเลยเขียนยากอันต่อมาเป็นลิปสติกที่เราซื้อมาจากร้านมาซานะคะเป็นร้านขายเครื่องสำอางเปิด24ชั่วโมงแหละตัวนี้ก็ไม่ชอบเพราะว่า เราทาที่ปากกับทาที่หลังมือมันคนละสีอ่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบผสม หอยอ่ะผสมหอยทากเข้าไปนะคะมันก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นแต่เรามีความรู้สึกว่าเม็ดสีมันไม่แน่นแล้วเวลาทาที่หลังมือกับทาที่ปากคนละสีนะ คือมันไม่เหมือนกับที่ทาที่หลังมือ <laughs> เป็นยี่ห้อที่มาจากฮ่องกงนะ Gentle Dry อะไรเนี่ยลักษณะขวดเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยลักษณะแท่งเป็นอย่างเงี้ยค่ะโอเคอันต่อมาก็จะเป็น <laughs> ได ที่ม้วนผมแล้วกันอันนี้เราซื้อตาม Beauty Guru ที่ต่างประเทศเขาใช้กันนะคือเรามีความรู้สึกว่าแบบ ตรงเนี้ยมันทิ่มแล้วแบบหนังหัวมันเจ็บมากๆเลยแล้วไม่รู้สิเห็นเขาทำแล้วแบบว่าเฮ้ยเขาทำผมมาแล้วสวยดีว่ะแต่พอเราลองซื้อตามแล้วมันแบบทำออกมาไม่ได้เหมือนเขาไม่สวยเหมือนเขา <laughs> ราคาประมาณ400-500อันเนี้ย <laughs> แพงอะแต่ว่าใช้แล้วแบบไม่สวยเหมือนเขาก็เลยไม่ชอบคือเราจะแนะนำนะถ้าใครจะซื้อแปรงแบบม้วนผมดีๆนะซื้อแบบนี้นะไม่แพงด้วยอันนี้นะจำราคาไม่ได้ซื้อนานซื้อทีนึงอะใช้คุ้มตัวเนี้ยมันจะแบบไม่ติดหนังหัวแล้วมันจะแบบไม่เขาเรียกว่าไม่เจ็บไงมันจะมีตุ่มๆตรงนี้เห็นไหมแล้วตรงเนี้ยด้านในจะเป็นหวีแบบซี่เล็กๆอ่ะมันไม่ใช่หวีมันเป็นอะไรที่แบบเวลาดึงผมแล้วแบบมันตรงแล้วว่าจะทำม้วนผมอะไรเนี่ยมันง่ายกว่า <laughs> ซื้ออย่างนี้ดีกว่าอันต่อมาเลยที่เราไปใช้บริการเขามานะคะเป็นโรงหนังที่แพงที่สุดในประเทศไทยประมาณนั้น โรงหนัง Embassy Diplomat Screen นะคะ ตัวนี้อยู่ที่เซ็นทรัล Embassy นะ ตัวนี้เราไม่ได้จ่ายตังเองก็คือแบบ มาเป็นเหมือนกับ voucher ไปลองใช้บริการดูนะ เราไม่ชอบเพราะว่า ถ้าให้จ่ายตังค์แล้วไปนั่งซื้อ จ่ายตังค์เองแล้วไปนั่งดูอย่างนี้นะคะ แล้วบริการอย่างนั้นเราว่า ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะก็คือเป็นอะไรที่แบบ ฉันจ่ายถ้าสมมติว่าฉันจ่ายตังค์เองแล้วได้บริการอย่างนั้นนะ มันก็ดีตรงที่ว่าเวลาแบบเข้าไปดูหนังเนี่ยมันเป็นส่วนตัวไม่ต้องแบบ ไปรบกวนใครก็คือเป็นส่วนตัวนั่งกันสองคนก็คือที่นั่งหนึ่งอะที่นั่งละพันอันนี้คือโรงธรรมดานะ ถ้าคู่หนึ่งใช่ไหมนั่งเป็นคู่ก็2,000แล้วเขาจะมีอาหารเครื่องดื่มให้นะคะ แต่ว่าไม่มีป๊อปคอร์นคือโรงที่เราไปนั่งดูเนี่ย ราคาหลักพันมันควรจะให้ป๊อปคอร์นด้วยนะ ถึงจะว่าดีแต่ว่า เราว่าไม่ชอบแบบไม่ดีให้จ่ายตังค์ไปเองก็คงแบบคนธรรมดาอย่างเราก็คงไม่ไปอีกแล้วนะคะ ก็แพงเกินไปก็เลยไม่ชอบและอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเรารวยมากแล้วเราไปเงี้ยมันควรจะให้แบบป๊อปคอร์นหรือว่า อาหารที่มากขึ้นกว่านั้น ก็คือการอาหารก็แบบเขามีอาหารบริการให้กินก่อนที่จะเข้าไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราแล้วอาหารก็น้อยงั้นๆแหละยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ประมาณนั้นสิ่งที่เราไม่ชอบก็หมดแค่นี้แล้วกัน ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด